ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ความรู้แค่เกษตร
ครับ
นะครับคือองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องมี
ใช่
ไม่ว่าสายวิชาชีพไหนเราก็ต้องมีนะครับมีคุณธรรมมีหลักของเหตุผลมีแขนเป็นความพอประมาณมีศีรษะ เป็นภูมิคุ้มกัน
แล้วก็มาถึงห่วงที่ 3 แล้วนะครับ
ครับผมในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ามี2เงื่อนไข
ครับ
คือเป็นเด็กเนาะ
เป็นเด็กครับ
เฮ้ยเด็กตั้งไข่ละกำลังจะยืนอย่างมั่นคง
ยืน ครับผม
เรามีขาที่มั่นคงแล้วมั่นคงที่1คือ เงื่อนไขขององค์ความรู้ทางด้านวิชาการนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือว่า
ความรู้ครับ ครับ
เงื่อนไขของความรู้ทางด้านคุณธรรมมีขาละ
คุณธรรม ครับผม
มีลำตัวก็คือ มีหลักของเหตุผลนะครับ
ครับ
เวลาเดินเนี่ยมันจะต้องมีความ
มั่นคง
สมดุล balance ได้ก็คือว่าเหมือนเราเดินเงี้ยครับแขนเราจะต้องมีการ
สมดุลครับ แกว่งเพื่อสร้างสมดุลครับผม
แกว่ง งั้นเราต้องมีความพอประมาณ
อืม
เป็นหลักในการที่
ครับผม
ทำให้ชีวิตเกิดความสมดุล
ครับ
สุดท้ายศีรษะครับ ส่วนหัวและศีรษะ
ครับ
คือหลักของความที่มีภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันครับ
ใช่ครับมีภูมิคุ้มกันแล้วมีความสุขยังไง คำว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยในมุมมองหมายความว่าเรามีความพร้อมในระดับหนึ่ง จากขาขึ้นมาขาเราแข็งแรง ระบบตัวของเราที่มีหัวใจอยู่ข้างในเป็นหลักของเหตุผลที่แข็งแรงมีแขนทั้งสองมีความพอประมาณแสดงว่าพอเรามีทั้งหมดตรงนี้ครับเราจะเกิดสภาวะที่มีภูมิคุ้มกันละ
ครับ
เวลาที่จะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
ชีวิตมันไม่มีอะไรนิ่งๆอะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันได้ต้องมีองค์ความรู้ซึ่งเราย้ำตลอดว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ความรู้แค่เกษตร
ครับ
นะครับคือองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องมีไม่ว่าสายวิชาชีพไหนเราก็ต้องมีนะครับมีคุณธรรมมีหลักของเหตุผลมีแขนเป็นความพอประมาณมีศีรษะ
ใช่
เป็นภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะครับก็คือเราจะสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้
มันเป็นความรู้แปลกใหม่สำหรับพี่กงนะครับ ตลอดที่ผ่านมานะครับ พี่กงอยู่กับเกษตรนะครับ ก็
ครับ
จะ รู้แค่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคุณต้องทำเกษตรนะ
เราเข้าใจอย่างนั้น
ครับ เราเข้าใจอย่างนั้นครับ
ใช่ มาถึงคลิปนี้แล้วคลิปสุดท้ายเนี่ย
มาถึงคลิปนี้คลิปสุดท้ายครับ
เราเห็นเด็กคนนี้แล้วครับจากตั้งไข่ตอนนี้เรากำลังจะยืนอย่างมั่นคงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับและต่อจากนั้นเวลาที่เราจะพัฒนาตัวเราเองขอให้เราทุกคนนะครับ ใช้หลักนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ดำเนินชีวิต
ใช่ครับเป็น
ครับ
mindset ว่าเอ้ยถ้าเรามีหลักนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามสามารถใช้หลักนี้ในการดำเนินต่อได้
ครับ
ไปแนะนำบางคนที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถ
ซึ่งพี่กงเชื่อว่ามีเยอะมากครับมีเยอะมาก
ใช่ครับใช่ แล้วก็เผยแพร่ช่วยกันเผยแพร่เพื่อให้สังคมแล้วก็โลกใบนี้
ครับ ครับ
ได้รับประโยชน์จากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นเหมือนหรือต่างกันอย่างไร สามารถแชร์ได้นะครับ
ครับ
ความคิดเห็นดีๆ มักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะครับ
ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้พวกเราได้เห็นประโยชน์ในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ